เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับ ROMC วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของ Guillotine Cross ที่เราสามารถอัพในส่วนของ Master Skill ได้นั่นเองครับและวันนี้นะครับจะพาเพื่อนนะครับไปทำการรีวิวในส่วนของ Master Skill ว่าเราควรอัพอย่างไร และแต่ละสกิลใช้ในสถานการณ์อย่างไรครับไม่ว่าจะเป็น PVE และก็ PVP ครับและเราควรที่จะจัดในส่วนของ skill point อย่างไรครับและเราควรที่จะใส่อะไรบ้าง และไปเสริมในส่วนของอะไรบ้างค่าสถานะที่จะไปเสริมในส่วนของ Master Skill ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนที่คนที่เล่นในส่วนของ Guillotine Cross สายกาตาครีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม เป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับ มีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ สะดวกปลอดภัยเติมไว 100%ครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเอง มือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละ 10 บาทครับตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ในส่วนของ MVP นั่นเองนะครับซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าแพ็กเริ่มต้น 3 เท่าเลยครับตัว MVP นะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่ามากๆจากที่ผมเนี่ยเคยใช้งานมาครับและใครที่สนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone ครับสามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นั่นเองครับเอาละครับเริ่มแรกกันก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไป test damage นะครับเรามาพูดในส่วนของเพื่อความเข้าใจในส่วนของ Master Skill ครับว่าเราที่จะไปอัพเปลี่ยนสถานะอย่างไรครับไม่ว่าจะเป็นพวก rune หรือของสวมใส่อย่างไรครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับในส่วนของสกิลแรกนะครับก็คือเมื่อเราตีปกติเนี่ยจะมีโอกาส 30% นะครับที่มันจะทำการอัญเชิญใบมีดนั่นเองครับออกมานะต่อเนื่องนะครับประมาณ 10 วินาทีหมุนรอบตัวเราเลยครับต่อเนื่อง 25 วินาทีนะครับแล้วก็ใบมีดนะครับจะโจมตีระยะประชิดเนี่ยที่จะสร้าง damage กายภาพนะครับออกมาเนี่ยอยู่ประมาณ 60% ก็คือเวลละ 10% เอาง่ายๆเลยครับทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 10 เวล 10 เวลเนี่ยทั้งหมดเลยเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 100% นะครับที่เราจะได้เพิ่ม damage ออกมานะครับก็คือ damage กายภาพเนี่ยในระยะ 3 เมตรนั่นเองครับประมาณนี้นะแล้วนะครับ damage มีดเนี่ย มันจะแรงนะครับตาม skill damage bonus และ normal attack damage bonus นั่นเองครับ ก็คือเอาง่ายๆแหละ ถ้าเราไปสร้าง damage นะครับเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ์ด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่า status ต่างๆ หรือ op ต่างๆนะครับที่เราสามารถทำได้นะครับผมในตรงนี้นะเราก็ไปหาเสริม op ที่เป็น Attack หรือ ATK นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถตีแรงมากขึ้นนั่นเองครับผม และในส่วนต่อมาครับก็คือ Passive Passive เนี่ยเอาง่ายๆนะครับก็คือว่า Passive เนี่ยจะทำการนะครับ อัญเชิญใบมีดให้กับเราเลย โดยถ้าเราไม่อัพนะครับในส่วนของละข้อตายเนี่ยมันจะมีโอกาสแค่ 30%นั่นเองครับ แต่ถ้าเราไปทำการ อัพในส่วนของ Passive เนี่ยก็คือมันจะอัญเชิญให้กับเราเลยครับ 5 เล่มนะครับทันทีเลยมีดเนี่ยมันสามารถติด cri ได้ตรงนี้แหละครับ ยิ่งเรา cri แรงเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะตีแรงมากขึ้นโดยนะครับ skill passive ตัวนี้เนี่ยจะเห็นผลดีที่สุดก็คือ PVP ครับ เพราะว่าเงื่อนไขนะครับในการเกิด cri ของใบมีดเนี่ยในส่วนของรักคอตาย ก็คือมันจะเอา cri ของเราเนี่ยไปลบกับกัน cri ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับ โดยมันจะคูณ damage นะครับไป 30%โดย 30%ก็คือว่าหมายความว่าอย่างเช่น ชาวบ้านเนี่ยไปทำในส่วนของกัน cri นะครับอยู่ประมาณ 100 เรามี cri แค่ 100 แล้วตีชาวบ้านไม่ติด cri นะครับผมเราเนี่ยจะต้องทำ cri ให้เกินนั้นนะครับผมอย่างเช่น ถ้าเป็นไปได้ให้เพื่อนเนี่ยทำ cri ประมาณสัก 400ถึง500นะครับอันนี้ก็คือพูดถึง PVP นะ อันนี้พูดถึง PVP นะครับ ถ้าเราสามารถทำ cri ได้ถึง 400ถึง500เนี่ยยังไงเราก็ติด cri อยู่แล้ว พอเราติด cri นะครับใบมีดของเราเนี่ยมันจะคูณ 30%เข้าไป มันก็จะทำให้ cri ใบมีดของเราเนี่ยมันแรงมากขึ้นและตีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอ้โหเลยนะครับว่า PVP เนี่ยสนุกมากๆนะครับสำหรับ passive ตัวนี้เอาละครับต่อมาเงื่อนไขในส่วนของ passive ดาบแกร่งนั่นเองเอาง่ายครับก็คือใบมีดแต่ละเล่มเนี่ยมันจะทำการบล็อกนั่นเองครับบล็อกในส่วนของ blocking อาวุธนั่นเอง 0.2%และก็ blocking damage กายภาพระยะไกลนั่นเองครับก็คือเอาไปกันพวกแบบธนูนะใครที่เล่น hunter เนี่ยยิงเรามันก็จะกันแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับดูนะ ถ้าเราสมมุติว่าเราอัพขึ้นนะครับอ่ะเลเวล3เนี่ยได้แค่ 1.2%นี้นะครับผมอันนี้ก็คือเพิ่มโอกาสนะเพิ่มโอกาสการบล็อกนั่นเองครับก็ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้อัพแค่1ก็พอนะครับอันนี้เอาไว้แบบว่าเราไปกันนะในส่วนของ PVP แล้วกันนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือpassive นะครับเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะเป็น passive เหมือนกัน ตรงนี้แหละที่จะทำให้เรานำไปใช้เนี่ยในส่วนของ PVP ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมตรงนี้นะก็คือเอาง่ายๆอารมณ์ตัดเลือดเลยนะครับตัดเลือดเนี่ยได้รับการสูญเสียเลือด HP นะครับ2วิ ค่าจำนวนเนี่ยมันจะตัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 10%ก็คือมันจะคำนวณตามเลเวลเลยทั้งหมดเนี่ยมี 10 เลเวลนะครับก็คือ 100%นะครับที่มันจะตัดเลือดได้นะครับผมนี่นะเห็นไหมเลเวล2นะครับเลเวล2เนี่ย 30%เห็นไหมเลเวล3ก็จะ 40%นะครับมันก็จะขึ้นตามเลเวลเลยเอาง่ายๆแหละนะครับผมก็คือมันตัดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับที่มันจะนำไปคำนวณนะเปอร์เซ็นต์เลือดกับชาวบ้านนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยก็จะถือว่าแรงนะแล้วถ้าสมมุติว่าเราเอาไปใช้กับบอสนะครับหรือตีบอสเนี่ยจะทำให้เราแบบว่าสามารถตีบอสได้แรงมากขึ้นและเงื่อนไขต่อมาเนี่ยก็คือเอฟเฟกเนี่ยมันจะสูญเสีย HP ให้กับศัตรูเนี่ยคือศัตรูเนี่ยจะสูญเสีย HP เพิ่มขึ้นอีก 1% นะครับต่อเนื่องอีก2วิเห็นไหมมันก็จะเพิ่มอีก 1% ตรงนี้นะครับเข้าไปจาก 20 มันก็จะเป็น 21 อันนี้เนี่ยมันใช้งบประมาณเยอะนะครับให้เรานะครับอัพแค่ต่อเนื่องเป็นทางผ่านมาให้แค่ 1 ก็พอเริ่มแรกนะครับเพราะว่าให้เราเนี่ยกลับมาตรงนี้ก่อนถ้าสมมุติว่าเราจะอัพนะอันนี้ผมอัพไว้แค่นี้ประมาณนี้พอนะครับแล้วผมเนี่ยก็จะโยงกลับมาแค่ skill แรกนะครับเพราะว่าผมต้องการให้ skill แรกเนี่ยมันเพิ่ม damage นะครับตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะเต็ม 10 เนี่ยมันก็จะแรงมากๆนะครับอันนี้ก็จะแรงตามค่า Attack ที่เราเพิ่มขึ้นนั่นเองครับตอนที่เราจะทำ Master Skill เนี่ยค่า job ของเราเนี่ยไม่สำคัญแล้วเพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยได้แจกนะครับใครที่มีขวด job อยู่แบบนี้อย่าลืมไปกดใช้นะครับทุกคนนะที่เราอยากจะได้นะครับผมสมมุติว่าผมจะกดประมาณ100กล่อง100ขวดนะครับเห็นไหม100ขวดเนี่ย job ของเรามันก็จะเพิ่มเลยนะครับผมตรงนี้ก็ไม่ได้สำคัญกับการไปฟาร์มมอนแล้วนะครับใครที่อยากจะฟาร์มตาแดงก็ไม่ค่อนข้างที่จะไม่สำคัญและซิโมล่าดีกว่านะครับใน map น้ำแข็งจะคุ้มกว่าเนาะเพราะว่าในส่วนของตาแดงเนี่ยมันจะให้ในส่วนของ job เยอะเราก็ไปเน้นในส่วนของค่า base ดีกว่านะปัจจุบันนะครับค่า job เนี่ยเราได้จากขวดตรงนี้แหละนะครับเราสามารถอัพตัว master skill ของเราเนี่ยได้เยอะแล้วเห็นไหมครับแต่เต็ม 10 เลยนะครับผมเต็ม 10 เนี่ยใช้อยู่ที่ 53M ประมาณนี้อันนี้ก็คือในส่วนของค่า skill นะในส่วนของค่า status เนี่ยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ strength เนี่ยเอาสักประมาณ 60 ก็พอนะครับแต่อันนี้เนี่ยผมอยากจะอัพ strength เพื่อเอาไป test เฉยๆนะครับผมตรงนี้นะ luck เนี่ยให้เต็ม 99 นะครับ AGI ก็เต็ม 99 เหมือนกันนะครับผมอันนี้หลักการในการอัพค่า status เนาะอุปกรณ์สวมใส่ก็สวมใส่นะครับในส่วนของการ์ดละกันผมจะเน้นในการ์ดนะครับผมในส่วนของโล่นะครับผมแนะนำว่าให้เราใส่ในส่วนของการ์ดฟรีไปก่อนนะครับก็คือตี MVP กับมินิ 5% แต่ถ้าเราจะเอาลงในส่วนของ PVP เนี่ยแนะนำตรงนี้ครับผมในส่วนของการ์ดนะก็จะเป็นการ์ดกบแดงนะครับผมตรงนี้ก็จะเอาไว้ตีคนนะบวกมาอีก 3% แล้วก็ได้ลด damage ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีประโยชน์ที่สุดนะครับสำหรับการ์ดดาวเนาะแต่การ์ดในส่วนของการ์ดฟ้าที่เราจะเอามาทำก็ราคาอยู่ประมาณ 5,970,000นะครับตรงนี้ก็ถือว่าถูกนะเราสามารถทำดาวได้เลยนะครับแล้วก็ไปใส่หัวได้ถ้าเราจะลง PVP นะครับตรงนี้ก็เอาไปใช้ตีบอสได้นะครับถ้าบอสเป็นบอสกึ่งมนุษย์ตัวนี้ก็เอาไปตีได้เหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับตัวโล่ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของเสื้อเสื้อเนี่ยขึ้นอยู่กับงบอ่ะ ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน ก็ใช้ซิเมล่านะครับ เพราะว่าการ์ดนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่เหมาะที่สุดกับแอดพิษนะครับผมก็จะเพิ่ม damage พิษขึ้นมานะครับ 50% Poison Attack เนี่ยที่มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ 50%ตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีงบประมาณนะแต่ว่าการ์ดมันเวอร์นะครับราคานะ300 300 กว่า M อันนี้ขึ้นอยู่กับงบแล้วกัน แต่ว่าถ้าใครไม่มีงบนะครับอาจจะใส่เหมือนผมก็ได้ Archer Skeleton นะครับเอา Attack 5%นะครับมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะไปใส่พวกกัน freeze ก็ได้ถ้าไปลงในส่วนของ PVP เนี่ยอาจจะไปใส่พวกกัน freeze นะครับกัน fear นะครับประมาณนี้นะกันพวกหลบสถานะกันแช่แข็งอย่างนี้ก็ได้นะครับผมถ้าเป็น PVP เนาะแล้วก็ในส่วนของต่อมาครับก็จะเป็นผ้าคลุมผ้าคลุมเนี่ยราคาจะแพงหน่อยนะครับจะแพงหน่อยแต่ว่าเราสามารถใส่แบบยาวๆได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบเพิ่ม damage นะครับเพิ่ม damage ให้กับตัวเราเลยนะครับก็จะได้ค่าฟรีด้วยค่า luck ด้วย อันนี้ก็จะเหมาะที่สุด แต่ว่ามันต้องใช้งบประมาณนะ ตรงนี้นะครับใช้งบประมาณประมาณเกือบ 170M นะครับอีกการหนึ่งก็จะเป็น Dragonfly นะครับอันนี้ก็จะเพิ่ม damage auto attack damage ให้กับเรานะครับตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเหมาะกับตัวแอดเหมือนกันครับผม แต่ก็อย่างที่บอกกันแหละการ์ดผ้าคลุมเนี่ยมันแรงนะครับราคาเนาะและก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดหมาป่าก็จะ drop ในส่วนของ รายจ่ายลดลงมานิดนึงนะครับผมสำหรับตัวหมาป่าเนาะก็ วักกบอลเนี่ยจะให้ในส่วนของAttack นะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนั่นเองครับก็จะได้ค่าฟรีมาด้วยนะครับราคาเนี่ยถ้ารวมกันจริงๆเนี่ยก็ 180M นะครับนิดๆ 180M นิดๆนะตรงนี้นะแล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆว่าถ้าหาเซนีได้นะค่อยทำก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ถ้าเป็นสายฟรีหรือสายงบน้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะทำไม่ได้แต่ถ้าเป็นสายเติม อันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับลด drop รายจ่ายเราลงมาได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ cri dam ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะบิวในส่วนของค่า cri เยอะมากน้อยเพียงใดเพราะว่า 1 แต้มของ cri เนี่ยมันจะเพิ่มในส่วนของ cri dam ครับผม แต่ถ้าเป็นราคาเนี่ยมันจะ drop ลงนะครับประมาณ 75M 75M เนี่ยถามว่าคุ้มไหมสำหรับการใส่ผ้าคลุมก็ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มนะเพราะว่าเราอย่าลืมว่า cri dam ของเราเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มในส่วนของ damage ในส่วนของการติดใบมีดของเรานะครับ ตรงนี้นะยิ่ง cri ของเราเยอะเนี่ยก็ 1 ก็คือ cri ก็จะได้ในส่วนของ Attack ด้วยนะครับ เพราะว่า skill แอดมันก็จะยิ่ง cri เยอะ damage เราก็เพิ่มเยอะนะครับ และตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีการ์ดตรงนี้ด้วย cri dam ของเรามันก็จะเพิ่มเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะครับ ถ้าใครเป็นแบบสาย cri damage แบบแรงๆไปเลยนะครับ 75M ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ผมประมาณนั้นนะ แต่ผมเนี่ยก็ถามว่าผมใส่อะไรนะครับ ผมก็ใส่ของฟรีไปก่อนนะครับ ของฟรีไปก่อน ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีงบทำอ่ะในส่วนของรองเท้าก็การ์ดเดียวเลยครับที่สามารถใช้ได้และก็ใช้งบน้อยที่สุดนะครับ ก็เป็นทาเซเลสนะครับ ก็จะได้ในส่วนของโจมตีเป้าหมายเนี่ยก็จะติด stun ด้วยนะครับ3วิก็คือเอาง่ายๆครับจะเพิ่ม damage นะครับเพิ่ม damage ขึ้นมา damage พิษของเราเนี่ย10% นะครับ 10%ถือว่าคุ้มมากกับราคาที่ย่อมเยานะครับสามารถจับต้องได้สายฟรีจับต้องได้สายเติมน้อยจับต้องได้ครับต่อมาครับก็คือในส่วนของประดับนะครับประดับชิ้นแรกเนี่ยผมใส่ในส่วนของหมีดำนะครับซิปเปอร์นะหมีดำนะครับจะให้ Attack นะครับอยู่ที่ 3% ตรงนี้ขึ้นอยู่กับงบเพื่อนๆแล้วแหละนะครับอันนี้ก็คือหมีดำเนี่ยมันถูกที่สุดนะครับผมก็เลยใส่หมีดำเข้ามาครับอีกการ์ดหนึ่งนะครับของประดับเนี่ยผมก็จะใส่ในส่วนของตัว ยกเยกนะครับเพราะว่ายกเยกเนี่ยมันก็จะมีโอกาส 3% นะครับที่จะเพิ่ม damage ให้กับเรานะครับ damage กายภาพ 10% ต่อเนื่อง1วิคือผมเล่นงบน้อยนะผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปใส่แบบพวกการ์ดที่มันเวอร์ๆราคาแพงนะครับผมก็จะเอาเท่าที่ผมทำได้แล้วก็ใส่ได้นั่นเองครับผม หรือเราจะไปใส่ในส่วนของมีดำนะครับก็ได้อีกนะครับมีดำเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ 18M นะครับณปัจจุบันนะเพื่อนๆก็สามารถไปทำได้นะครับผมถ้าใครมีในส่วนของเซนีนะผมก็จะเน้นในส่วนของ ATK เลยนะครับกับ Damage Increase ที่ดีที่สุดนะครับผมไล่ให้ดูเลยว่าออฟที่ดีที่สุดเนี่ยของสายแอดเนี่ยมีอะไรนะครับหนึ่งก็คือถ้าเราได้ strength แต่ strength ต้องใกล้10ที่สุดนะถ้าเราจะใช้นะครับ strength ต้องประมาณสัก8 90 อย่างนี้นะครับผมก็ใช้ได้แล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็น Attack Attack เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็คือให้เราเสริมเหรียญทองเข้าไปด้วยนะครับเวลาเราจะออฟนะเราจะได้ Attack ที่มันเยอะนะครับสูงสุดอยู่ที่ 60 เลยแล้วก็ต่อมาครับค่าที่ดีที่สุดนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ cri dam ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าเราได้ cri dam นะแต่ cri dam เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมออฟทีไรแล้วมันไม่ค่อยออกสักทีครับผมตรงนี้ก็ค่อนข้างยากถ้าใครได้ก็ถือว่าดวงดีไปนะครับในส่วนของต่อมาก็คือ Damage Increase Damage Increase เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์นะครับที่สามารถทำ Damage Increase ได้ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะอย่างเช่นอาวุธนะครับอาวุธเนี่ยเห็นไหม Damage Increase เนี่ยถ้าใกล้4ที่สุดเนี่ยก็ใช้เลยนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ย Damage Increase อยู่ที่ประมาณ 3.4 นะครับ Damage Increase ก็คือมันเป็น damage จริงที่ตีเข้าไปเลยได้เท่าไหร่ก็คือตีนะครับมันไม่แบบสนใจเกาะชาวบ้านหรือสนใจอะไรเลยก็คือตีไปจริงๆนะครับผมตรงนี้ก็คือ Damage Increase นะตรงนี้ก็จะเป็น damage จริงที่ตีเข้าไปแล้วมันจะแรงมากๆด้วยนะครับถ้าใครได้ก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นออฟหลักๆที่เราใช้นะแต่ถ้าเป็นพวกออฟ4แถวอะไรแบบนี้นะครับ4แถวเนี่ยเน้นๆก็คือเพิ่ม ATK ระยะใกล้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าใครทำได้นะถ้าใครทำได้นะหาได้นะครับอันนี้ขายได้แบบแพงด้วยถ้าใครทำนะสูงสุด 10% ที่จะทำให้เราแรงหรือไม่แรงนะขึ้นอยู่กับ rune นะครับ rune นะผมจะอธิบายสั้นๆครับ rune ที่เราใช้งานก็คืออันแรกก็คือ Poison Cask นะครับให้เราไปหา Poison Cask เลยนะอันนี้ก็คือตาม step นะที่เพื่อนๆอยากจะรู้นะครับ Poison Cask นะครับ1เม็ดอัพก่อนเลย Poison Cask รุนแรงครับมีทั้งหมดอยู่7เม็ดนะครับก็ทุกวันนี้เนี่ยสำหรับ rune นะครับได้มีการอัปเดตมาใหม่เนี่ยก็คืออัพให้ประหยัดที่สุดแล้วนะครับนี่นะเป็น Poison Cask นะครับรุนแรงนะแล้วถ้า rune ไหนที่เราไม่ได้ใช้ ให้เอาออกอย่างเช่นนะครับอย่าง HP แบบนี้นะ ให้เราไปทำการรีออกเลย แต่รีออกห้ามไปรีออกตัดเส้นทางนะ ตัวไหนที่มันแบบเส้นทางมือเปลืองแบบนี้ตัดออกได้นะครับอ่ะอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับ HP ตรงนี้ตัดออกได้ครับ เห็นไหมจะประหยัด rune มากๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องไปไล่ดีๆนะครับ ต้องไปไล่ดูดีๆ ตามเพื่อนๆเลย ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ อันนี้ก็คือ Poison Cast ทั้งหมดนะ ต่อมาก็คือ skill ที่เราใช้หากินก็คือ Enchant Deadly Poison นะครับ อันนี้พยายามอัพให้เต็มนะครับ อัพให้เต็มเลย ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 5 เม็ดนะครับ นี่มันจะอยู่ไกลหน่อย อัพมาเลยครับ อัพมาเลยนะ 5 เม็ดนะครับ ผมทั้งหมดเลยนะอะไรมาเลย1นะครับ2อ่ะ3 4 5เห็นไหมครับ อัพให้หมดเลย แล้วส่วนที่เป็น Attack ใกล้ๆแบบนี้ครับ เราอัพได้เลยอ่ะอย่าลืมนะ rune จุดไหนที่เราอัพไปแล้วนะครับ หลักๆตัวหลักนะครับ ที่เราอัพไปแล้วเนี่ย ที่มันใกล้ Attack แบบนี้เนี่ยอัพไปเลยเห็นไหมครับ ให้เราอัพไปเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ ประหยัดประหยัดไหมประหยัดนะครับ แล้วก็ได้ ATK ด้วย แบบนี้จะคุ้มค่านะครับ อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับ หลักๆสำคัญต่อมาที่ผมอัพนะ ก็คือ crit dam crit dam เนี่ยเห็นไหมครับว่า rune ที่มันบอกออกมาเนี่ยจุดใหญ่ของมันเนี่ยมีอยู่ 3 จุด แต่อย่าลืมครับเพื่อนๆอย่าลืมนะว่า crit dam ไม่ได้มีแค่ 3 จุดเท่านี้ครับ เพื่อนๆสังเกตดีๆนะ ผมเนี่ยอัพ rune ไปอัพ rune มาผมไปเห็น crit dam คือเยอะมากใน rune เพื่อนๆเห็นไหมครับ ในจุดเนี่ยมันไม่ได้แจ้งเห็นไหม crit dam 4%นะครับ อยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมใกล้ๆกับ Poison Cat รุนแรงเลยครับเห็นไหมกดติ๊กตรงนี้นะ ถ้าใครไม่เห็นค่านะครับ กดติ๊กตรงนี้ แล้วพยายามหาดูครับ มันจะมี crit dam โผล่เยอะมาก อันนี้บอกไว้ก่อนเห็นไหมครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้เห็นไหม crit dam 2%พยายามทำกิจกรรมต่อวันนะครับ ให้ได้เยอะที่สุดก็คือเราจะได้เฟืองมานั่นแหละ แล้วอีก 2%เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่ 2%อยู่ตรงนี้ เห็นไหมเพิ่มอีกแล้ว crit dam 4อีกจุดหนึ่งนะ ให้เพื่อนสังเกตดีๆครับ rune เล็กๆน้อยๆเห็นไหม Attack 1%เห็นไหมโอ้โหใช้ 12 นะครับ อย่าลืมนะ ใช้ 12 เฟืองเนี่ยกิจนี้มาก็น่าจะประมาณเกือบๆอาทิตย์ละมั้งนะครับ ในกิจนี้นะกิจใบไม้ผลินะครับ อย่าลืมครับ 1 วันเราต้องมาส่งของ 10 ครั้งนะครับ 10 ครั้งนะ 10 ครั้งนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะได้เฟืองกับแต้ม rune คือเยอะมาก เรารู้กันแล้วเราจะมาทำการ test damage กันนะครับ เราจะ test ในนี้ด้วยแล้วก็ไป test ในบ้านด้วยนะ ว่าจะประมาณไหนนะครับอ่ะอาหารก็กินอาหารเพนเลยครับ ถ้า test นะ ผมก็จะกินอาหารเพนนะครับ เอา ATK เต็ม เอาเพนเต็มนะครับ ประมาณนี้ผมก็กิน 6 จานไปเลย จากนั้นนะครับอาหารที่ผมจะกินก็นี่แหละครับ standard แล้วนะครับสำหรับแอดแค่นี้แหละ ผมจะไม่ test แบบไปใส่ หิน rune หินอะไรนะครับเดี๋ยวมันเวอร์เกินเดี๋ยวมันไม่สมเหตุสมผลกับของอุปกรณ์ที่ผมมีอยู่นะครับอ่ะเอาประมาณนี้ก็พอเนาะเดี๋ยวเราไป test กันครับปึ้งอ่ะในส่วนของการจัดตั้ง skill นะครับจัดตั้ง skill แล้วอาจจะเอาใบมีดนะครับมาเป็นตัวกดใช้ก็ได้นะครับหรือจะเอาเข้าไปอยู่ในส่วนของ auto ก็ได้แล้วแต่เรานะครับตรงนี้นะ auto ผมก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับลบ buff อาจจะเอาออกก็ได้วิ่งไวอาจจะออกก็ได้นะครับผมถ้า test นะแต่ถ้า PVP อะไรก็ต้องใส่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Sonic Bolt นะครับผม Sonic Bolt ก็จะอยู่ประมาณ1,50,000นะประมาณนั้นนะครับผมที่ตอนติด Sonic Bolt เนาะโอ้เห็นไหมครับติดคีแ130,000ก็มีเห็นไหมใบมีดอะใบมีดคี130,000ก็มีนะสังเกตตรงนี้นะครับเห็นไหม800,000คีอ่ะ เราจะไม่ดูตัว Sonic Bolt นะที่มันขึ้นนะครับเราจะดูตัว damage ใบมีดที่ cri ละกันนะครับเห็นไหมคริล้านก็มีเพื่อนๆสังเกตนะเห็นไหมครับคริล้านก็มีนะตอนติดอ่ะนี่คริ690,000ครับ เห็นไหมใบมีดอ่ะแรงมากนะครับผมอย่าลืมว่าใบมีดเนี่ยเป็นอะไรที่ทรงพลังมากในส่วนของยิ่งไปบวกกับบาโฟเนี่ยโอ้โหเวอร์วังเลยนะครับ5ใบนะประมาณนั้นนะครับเห็นไหม คีล้านเจ็ดอะทุกคนเห็นไหมติดคีล้านเจ็ดก็มานะครับอันนี้ติดคี500,000มันขึ้นอยู่กับ cri dam นะครับแล้วก็ cri ที่เราปล่อยออกไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือ damage ที่เรานี่ของเราเห็นไหมครับมีล้านด้วยนะครับมี900,000เห็นไหมครับล้านรัวๆอย่างเงี้ยคีรัวๆอันนี้ก็คือคีใบมีดของเราที่มันอัญเชิญมา5เล่มนะครับถ้า5เล่มเนี่ยมันติด cri ล้านเนี่ยโอ้โหบันเทิงเลยนะครับตีทีแบบหมุนติ้วติ้วติ้วทีละ5ล้านเนี่ยประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบ้านดีกว่าครับอ่ะขอซูมดู damage มีล้านสามนะครับมีล้านสามขึ้นมาเห็นไหมมีล้านเอ็ดนะครับ900,000ก็มีนะครับแล้วแต่จังหวะ อันนี้ skill ใบมีดมาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับอันนี้ก็จะเป็น Sonic Bolt นะครับขึ้นมาก็1,779,000นะครับผม Sonic Bolt นะเดี๋ยวเรามาดูคีใบมีดดีกว่าครับคีใบมีดมีล้านห้าด้วยนะคีใบมีดนะครับนี่มีล้านเอ็ดนะครับผมเอาเรื่องจัดเห็นไหมจะรัวๆแบบนี้แหละล้านสามนะครับนะนี่คือความแรงของครีใบมีดนั่นแหละครับก็คือยิ่งเราอัพในส่วนของ skill หนึ่งเนี่ยนะครับ skill หนึ่งเนี่ยแรงขึ้นเท่าไหร่เนี่ย damage นะครับใบมีดของเรามันก็จะแรงตามนะครับตาม attack ที่เราทำได้นั่นแหละนี่เดี๋ยวเราไป test ในส่วนของดันเค้กร้อยแล้วกันนะครับผม จะได้เห็นแบบว่าเวลา monster มันลุมเราอ่ะกิโลตินของเราอ่ะมันเล่นง่ายขนาดไหนนะครับตอนที่เรามีใบมีดกับ ตอนที่เราใส่บาโฟด้วยนะครับผมมันจะเคลียร์มอนแบบง่ายมากนะครับอันนี้ก็คือไอ้ PVE มันเก่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่า PVP เนี่ยอีกเรื่องนะครับผมเพราะว่าคนอื่นเขาก็เก่งกว่าเราอยู่นะครับเราเสกใบมีดออกมาครับ ดูนะปุ๊บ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  อันนี้เราแทบไม่ทำอะไรใช่ไหม เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอันนี้ก็คือใบมีดเห็นไหมแบบนี้ก็ได้นะครับผม <coughs> ผมถ้าฟาร์มแบบนี้เนี่ยสบายเลยครับมอนเนี่ยมันกระจุกกันใช่ไหมมันเยอะนะครับเราก็ปุ๊บออกมาแล้วก็ใช้ใบมีดปุ่ม แต่แบบนี้เนี่ยมินิโหดนะอันนี้ต้องบอกไปก่อนนะครับ คือมินิเวอร์มากนะครับผม เราเคลือบพิษไปด้วยปั๊บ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 เห็นไหมปั๊บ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 เห็นไหม ถ้าฟาร์มเนี่ยก็คือเราฟาร์มง่ายครับผมถ้าสมมุติว่าเราจะฟาร์ม burn ในส่วนของ Energy นะครับเห็นไหมมันฟาร์มง่าย ถ้าเราใส่ในส่วนของใบมีดมาด้วยแล้วก็บวกกับบาโฟนะครับแต่นี้ก็มันจะ work มากถ้าใบมีดมันหมุนรอบตัวเราเนี่ย5ใบแล้วไป combo กับบาโฟด้วยอย่างนี้ครับผมโอ้โหกระจายเลย3เมตรคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ